สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเสนอ สรุปข่าวและกิจกรรมเด่น โดยในเดือนสิงหาคม 2567 นี้ มีข่าวและกิจกรรมเด่นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มกันด้วยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันแม่แห่งชาติ จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ที่โรงเรียนบ้านดงขุมข้าว คุรุราชรังสรรค์ 2 ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมคณะ ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงและคนพิการ ที่อาศัยอยู่รอบพระตำหนักภูพานราชนิเวศด้วย ที่อาคารพระราชทานเลี้ยง พระตำหนักภูพานราชนิเวศอำเภอเมืองสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรการกุศล คณะกรรมการเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทย พ่อค้าประชาชน ลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ส่วนที่หอประชุมคุรุสดุดีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสกลนครจำกัด ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานนำประสบนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มทองพุ่มเงิน จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สนองพระบรมราโชบายในด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดสกลนคร คณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ นายปานิดล ปัจฉิมสวัสดิ์ รองอธิบดีกรมสารนิเทศ กระทรวงการต่างประเทศ นำคณะทูตและผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทย ศึกษาดูงานณจังหวัดสกลนคร ภายใต้หัวข้อ มนต์เสน่ห์แห่งภาคอีสาน จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยมีกำหนด 2 วัน คือระหว่างวันที่ 5 และวันที่ 6 สิงหาคม โดยวันแรกเดินทางไปยังชุมชนภูไทยบ้านโนนหอม มีนายชยุทธ วงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นเดินทางต่อไปยังโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ และเดินทางไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ส่วนในวันที่ 2 ศึกษาดูงานที่วิชชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่บ้านดอนกอย อำเภอพรรณานิคม ซึ่งเป็นหมู่บ้านพัฒนาที่ยั่งยืน ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ นายกฤษดา วงศ์กาฬสินธุ์ นายกเทศมนตรีตำบลพังโคน นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข ร่วมกับโรงพยาบาลพังโคน สาธารณสุขอำเภอพังโคน อสม ประชาชนจิตอาสา และพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ตลาดสดเทศบาลตำบลพังโคน เพื่อรณรงค์ลดปริมาณขยะด้วยการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ตรวจสารปนเปื้อนในอาหารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค โดยตลาดแห่งนี้ได้รับรางวัลตลาด 5 ดาวเมื่อปี 2551 ซึ่งเทศบาลตำบลพังโคนได้รักษามาตรฐานคุณภาพมาจนถึงปัจจุบัน วันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย และเพื่อเป็นการน้อมรำลึก แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาแด่องค์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย จังหวัดสกลนครโดยศาลจังหวัดสกลนคร ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดสกลนคร จัดงานวันรพีประจำปี 2567 ที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดสกลนคร โดยมีนายพรหมมาคณพันธ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสกลนครเป็นประธาน พร้อมด้วยนายชยุทธ วงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมพิธี ที่บริเวณลำน้ำยาม ท่าน้ำวัดจอมแจ้ง เขตเทศบาลตำบลอากาศอำนวย นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 วันแม่แห่งชาติ ซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดสกลนครร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกรมประมง อำเภออากาศอำนวย เทศบาลตำบลอากาศอำนวย กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล อนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ ที่โรงแรมเดอะแมเจสติกสกลนคร ชมรมเรเนซองส์สกลนคร ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ที่ต้องการเผยแพร่ข้อมูลความรู้เชิงวิชาการ ด้านโบราณคดี ประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมของเมืองสกลนคร ได้จัดให้มีเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อ เปิดประตูสู่สะพานขอม 1,000 ปี กับการพัฒนาเมืองสกลนคร เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้านอารยธรรมขอม สำหรับโบราณสถานสะพานขอม เป็นสะพานที่ก่อด้วยศิลาแลง มีความกว้าง 4 เมตร ยาว 16 เมตร และสูง 3 เมตร บนสะพานทำเป็นพื้นเรียบ ยกขอบศิลาแลงเป็นสันขึ้นมาทั้งสองข้าง ด้านล่างที่เป็นเสาสะพานก่อด้วยศิลาแลง ยาวตลอดความกว้างของสะพาน โดยก่อเว้นเป็นช่อง 11 ช่อง เพื่อรับน้ำหนักสะพานด้านบน และเป็นช่องให้น้ำไหลผ่านได้ ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์ นายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติด โดยได้ผู้ต้องหา 3 ราย ของกลางยาบ้าจำนวน 88 มัด หรือประมาณ 176,000 เม็ด อาวุธปืน 2 กระบอก เครื่องกระสุน 10 นัด รถยนต์เก๋ง 2 คัน รถจักรยานยนต์ 2 คัน และโทรศัพท์ 5 เครื่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันจำหน่าย และมียาเสพติดให้โทษประเภทร้ายแรงประเภทหนึ่ง ยาบ้า ไว้เพื่อจำหน่ายโดยการค้า อันเป็นการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และเป็นการกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ พร้อมควบคุมตัวและของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรดงมะไฟ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายชยุทธ วงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรอง การประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ที่ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครจัดขึ้น โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและช่างทอผ้าทั่วไป จากทั้ง 18 อำเภอ ได้ส่งผ้าเข้าประกวดรวม 334 ผืน ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองได้ทำการคัดเลือกให้เหลือ 281 ผืน ตามเงื่อนไขของกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ซึ่งจะมีการประกวดในรอบตัดสินระดับภาค ในวันที่ 21 กันยายน 2567 และรอบรองชนะเลิศระดับประเทศ ในวันที่ 23 กันยายน 2567 ที่กรุงเทพมหานคร ที่หอประชุมอำเภออากาศอำนวย นายธิติวัฒน์ ว่องวรรณกุล กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดโครงการฟื้นฟูอาชีพและส่งเสริมธุรกรรมออนไลน์เพื่อชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการเชื่อมโยง ให้ภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน ร่วมกันเกื้อหนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามทุกข์ยากจากอุทกภัย และภัยพิบัติที่รุนแรง ช่วยเหลือฟื้นฟูอย่างครบวงจรและยั่งยืน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดสกลนคร จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัด ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่โรงเรียนบ้านดอนหมูโพสี ชุมชนพัฒนา ตำบลงิ้วด่อน อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีนายชยุทธ วงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน พร้อมด้วยนางชุติมารู้ยิ่ง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานจัดงานรำลึกวันสันติภาพ นายเตียงสิริขันธ์หรือพลูโต ฉายาขุนพลภูพาน ผู้นำขบวนการเสรีไทยจังหวัดสกลนคร ที่บริเวณลานอนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย ภายในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน โดยมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน พ่อค้าประชาชน และทายาทตระกูลสิริขันธ์กว่า 300 คน เข้าร่วมในพิธี เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณูปการ คุณงามความดีของขบวนการเสรีไทย ในอดีต ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสกลนคร โดยกำหนดจัดงานวันสันติภาพไทยในทุกวันที่ 16 ของทุกปี นางสาวสาวนีคนกล้า ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม เปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ ภายใต้โครงการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบท้องถิ่นด้วยซอฟต์พาวเวอร์ในด้านแฟชั่นและคราฟต์ณห้องประชุมโรงแรมเดอะแมเจสติกสกลนคร โดยมีเครือข่ายนักออกแบบศิลปินและผู้เชี่ยวชาญในด้านแฟชั่นและคราฟต์แบรนด์ดังของจังหวัดสกลนครเข้าร่วม ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และช่องทางการตลาด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ ในการส่งเสริมแฟชั่นและคราฟต์ของจังหวัดสกลนครเข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิติณสูลานนท์ประจำปีการศึกษา 2566 พร้อมรับมอบเงินสมทบทุนมูลนิธิติณสูลานนท์จากผู้มีจิตศรัทธา ทั้งจากหน่วยงานราชการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาด ภาคเอกชน และภาคประชาชน ณ หอประชุมร่มเกล้าร่มเย็น โรงเรียนร่มเกล้า อำเภอโคกศรีสุพรรณ สำหรับในปีการศึกษา 2566 มูลนิธิติณสูลานนท์ได้นำดอกผล มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ทุนละ 2,000 บาทจำนวน 4 ทุน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทุนละ 2,500 บาทจำนวน 9 ทุน ระดับอาชีวศึกษาทุนละ 3,000 บาทจำนวน 1 ทุน และระดับอุดมศึกษา ทุนละ 4,000 บาทจำนวน 1 ทุน รวม 15 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 37,500 บาท พลตรีพนาเวศจันทรังสี รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมความมั่นคงและสร้างการรับรู้สถาบันหลักของชาติ ในกิจกรรม เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อยอดอนาคต ประจำปี 2567 โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม ที่ห้องประชุมโรงแรมเดอะแมเจสติกสกลนคร เพื่อให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสถาบัน เกิดความรักความภาคภูมิใจ มีทัศนคติที่ดี มีส่วนร่วมในการรักษาสถาบันหลัก อันจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงให้สถาบันหลัก ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทาน ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย โดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนคร นายอำเภอสว่างแดนดิน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ที่หอประชุมอำเภอเมืองสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เปิดโครงการส่งเสริมและต่อยอดอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ของกลุ่มโอท็อปอำเภอเมืองสกลนคร ภายใต้โครงการสนับสนุนการบูรณาการและการขับเคลื่อนนโยบายในระดับอำเภอ ประจำปี 2567 1 อำเภอ 1 โครงการสำคัญ ซึ่งอำเภอเมืองสกลนครได้จัดขึ้น เพื่อพัฒนาในระดับพื้นที่เชิงบูรณาการระดับอำเภอ สะท้อนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ พัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ ขยายผล ต่อยอด ตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และปิดท้ายกันที่กิจกรรมของกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช ซึ่งได้จัดโครงการสลากเกษียณสัญจรทั่วไทย โดยกอช ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร มีนายราชันสุนหัว รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวให้การต้อนรับ โดยภายในงานได้จัดให้มีเวทีเสวนาภายใต้หัวข้อ สลากเกษียณ vision ใหม่การออมรับสังคมสูงวัย ส่วนภาคบ่ายได้มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์โครงการ โดยกอช ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานและพบปะกับสมาชิก ที่สหกรณ์การเกษตรเต่างอย จำกัด ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมการออมทรัพย์ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาสของประชาชนอย่างยั่งยืน แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ